ครับยังอยู่กับเรานะในรายการ Follow me SME นะครับกับช่วงนี้ครับ
ค่ะ
SME มีมาเล่ากับหลากหลายสาระเรื่องราวรวมถึงเกร็ดความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงนี้ครับ
จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทำอย่างไรในการลดต้นทุนการผลิตนะคะเพื่อให้คุ้มทุนและได้กำไรเพิ่มมากขึ้นค่ะประการแรกเลยนะคะความสูญเปล่าจากการผลิตมากเกินไป
อืม
คือการผลิตการค้าเนี่ยเกินความต้องการ
ครับ อืม
มีสต็อกเยอะเกินไป
ครับสำหรับ
ค่ะก็อาจจะทำให้สต็อกเนี่ยมันเพิ่มและอาจจะเน่าเสียได้
ธุรกิจบางประเภทที่จำเป็นต้องมีสินค้าคงคลังเราก็ควรดูจากปริมาณความต้องการของลูกค้าเป็นหลักจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เราไม่จำเป็นว่าเราผลิตได้มากเราก็ต้องทำออกมาเพื่อรอ
อืม
การซื้อจากลูกค้าอันนี้จะทำให้เราเพิ่มต้นทุนโดยไม่จำเป็นแล้วก็เป็นความเสี่ยงด้วยสำหรับลูกค้าหากไม่มาซื้อก็จะเป็นเงินเน่าเป็นต้นทุนที่ค้างอยู่กับเรานั่นเองครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ การสูญเปล่าจากการขนย้ายนี่ก็เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันค่ะทั้งขึ้นรถลงเรืออาจจะของแตกอาจจะของเน่าเสียเนี่ยค่ะการที่เราขยายกิจการเนี่ยไปไกลเนี่ยค่ะแล้วก็ขยายตัวกลุ่มลูกค้าเนี่ยให้ไกลเนี่ยการส่งของที่ไกลๆมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ผลกำไรของเราเนี่ยลดลงแล้วก็ของเนี่ยเกิดอัตราการเสี่ยงสูงที่จะพังง่าย
ครับ ครับโดยเฉพาะในเรื่องปัจจุบัน ค่าต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของโลจิสติกนี่เองนะครับเป็นต้นทุนหนึ่งเลยที่สำคัญที่สุดที่จะส่งผลถึงผลกำไรขาดทุนก็เป็นได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ การผลิตของที่ผลิตออกมาแล้วของเสียเนี่ยค่ะก็เป็นการเพิ่มต้นทุนของเราเหมือนกันเพราะว่าผลิตออกมาใช้ต้นทุนนะแต่ว่าทำออกมาแล้วเสียนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราจะต้อง
ครับ ครับ
ทำให้มันได้สำเร็จ
ใช่ครับในเรื่องของของเสียนี้เราก็ต้องมีการควบคุมการผลิตนั่นเอง
ค่ะ ใช่
มีการสร้างมาตรฐานที่ดีนะฮะ
อืม
บางครั้งเราต้องยอมเสียไปถ้าสินค้ามันผิดมาตรฐานเพราะว่าชื่อเสียงของเราก็เป็นเรื่องที่สำคัญในการที่จะเรียกลูกค้าให้กลับมาใช้บริการของเราอยู่
อืม ค่ะ ใช่ นี่เลยค่ะ ความสูญเปล่าจากการมีสินค้าคงคลังมากเกินไปอย่างที่พี่พงษ์ว่านะคะ
ครับ
มี2แบบ สาเหตุแรกเนี่ยมาจากสินค้าเนี่ยมีอายุจำกัดแล้วขายไม่ออก
ครับ
ผลิตมากเกินไปเนี่ยก็ทำให้สูญเปล่าได้ ประการที่2ค่ะ การกระทำเช่น การเผื่อเอาไว้อุ่นใจดีเผื่อไว้มากๆจนเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่เป็นผลดี
ครับ <laughs> ครับหลายครั้งนะฮะการลดขั้นตอนในการทำงานที่มันซ้ำซ้อนกันก็สามารถทำให้เราลดต้นทุนได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อุดรอยรั่วต่างๆบางครั้งในหนึ่งแผนกอันนี้เราอาจจะทำได้หลายกระบวนการไม่จำเป็นต้องเพิ่มอีกหนึ่งแผนกขึ้นมาเพื่อทำให้อีกกระบวนการเพิ่มขึ้นมาเป็นการเพิ่มต้นทุนโดยใช้เหตุนั่นเองครับ
ค่ะการสูญเปล่าของการปฏิบัติการที่ขาดประสิทธิภาพนะคะ
ครับ
การ สมมุติว่าเครื่องเสียเราก็รอกันไปรอกันมาออเดอร์ลูกค้าสั่งไปแล้ว
ครับ
นี่ก็ทำให้ สูญเสียกำไรด้านนี้ไปเหมือนกัน
ครับบางครั้งนะครับพนักงานของเรา
ค่ะ
การที่เขาอยู่กับงานมากการที่เขาทำจนเกิดความชำนาญเขาจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ถ้าเรานำตรงนั้นและให้ความสนใจให้ความสำคัญไอเดียสร้างสรรค์ของพนักงานที่มองเห็นในเรื่องของงานอย่างชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะสร้างผลผลิตที่ดีให้กับธุรกิจของเราก็เป็นได้ครับ
การสูญเปล่าจากการ รอคอยงานนะคะการรอกันไปรอกันมานัดลูกค้าส่งของไม่ตรงเพราะว่า
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นทั้งการตลาดและการผลิตเกิดการติดขัดกันเนี่ยค่ะก็เป็นผลเสียแล้วก็อาจจะทำให้ต้นทุนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ นี่นะฮะคือเทคนิคดีๆที่ทางรายการของเรานำมาฝากกันผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าธุรกิจ SME นี่มีมากมายหลายรูปแบบเลยทีเดียวบางครั้งเป็นรูปแบบของสินค้าและก็บริการรวมถึงภาคของการผลิตด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เทคนิคอันนี้เองนะฮะที่จะช่วยให้คุณผู้ชมสามารถลดต้นทุนรายจ่ายที่เกินความจำเป็นแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตของคุณผู้ชมให้ตรงไปตามเป้าประสงค์ของคุณผู้ชมด้วยนั่นก็หมายความว่าธุรกิจของคุณผู้ชมอาจจะก้าวหน้าแล้วก็แข็งแรงยั่งยืนต่อไปในอนาคตได้นั่นเองครับ
ค่ะ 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 สำหรับวันนี้นะคะ SME มีมาเล่าหมดเวลาลงแล้ว
ครับ
แล้วก็เราก็จะมาพูดคุยแล้วก็บอกเคล็ดลับต่างๆนะคะในการทำธุรกิจส่วนตัว SME ทั้งขนาดกลางและขนาดเล็กนะคะได้ทุกวันกับรายการ Follow me SME ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ